สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมแล้วก็สวัสดี FC นะครับผมก็คลิปนี้นะครับคุณผู้ชมเหมือนเดิมแนวทางลาวพัฒนางวดวันจันทร์ที่ 18 พฤศจิกายน 2567 นะครับ เป็นสูตรเดิมนะครับคุณผู้ชมเป็นสูตรต่อเนื่องจากงวดวันศุกร์นะครับ งวดนี้ก็จะเป็น 791 จับคู่กับ 234 72 73 74 92 93 94 12 13 และ 14 9 ชุดนะครับ ใน 9 ชุดนี้ผมเลือกสูตรมาตัดแล้ว มันจะเหลืออยู่ 4 ชุดนะครับ ใน 4 ชุดเนี้ยที่ไม่โดนตัดผมมีชุดเน้นให้อยู่ 3 ชุดเหมือนเดิมนะครับ 3 ชุดเหมือนเดิมงวดที่แล้วนั้นมันมีอยู่ 3 ตัวที่ไม่โดนตัดนะครับ อันนี้คืองวดวันที่ 15 ผมเอา 913 จับกับ 456 มันจะมี 94 14 34 96 16 แล้วก็ 36 ที่โดนตัดนะครับ มันจะมี 3 ชุดนี้ที่ไม่โดนตัด แล้วก็ชุดโดนที่ไม่โดนตัดเนี่ยมันจะเข้า แต่ว่ามันเข้าตัวกลับนะครับ มันออก 51 แล้วก็ชุด 3 ตัวมันจะเป็น 1 3 6 แล้วก็มันมีสูตรนี้นะมันมีตัวนี้ด้วยนะครับที่มันเข้า 2 ตัวบน อันนี้ไปเข้าตัวกลับนะ วันที่ 15 วันลอยกระทงนะครับ โชคดีนะใครตามก็โชคดีไป มาทั้งบนทั้งล่าง36 นี่ผมก็เอาไว้ตัวรองนะ ผมก็ไม่ได้ทิ้งไก่นะครับ ก็มีตัวเน้น 3 ชุดนี้แหละ งวดนี้ก็ว่ากันต่อนะ ว่ากันต่อชุดเดิมสูตรเดิมแต่ว่าตัวเด่นนะครับ ตัวเด่นงวดที่แล้วนั้นผมให้ 9 กับ 5 แต่ว่าผมดึงที่เลข 9 นะครับ ผมไม่ได้ดึง 5 นะไม่ใช่อันนี้นะครับนะ <laughs> คนละอันกัน คนละอันกันอันนี้งวดที่แล้วผมให้ 9 กับ 5 เด่น ชุดเน้นผมวางไว้ 3 ชุด แล้วก็มี 36 นี่แหละที่เข้านะครับ ที่เข้าตรงๆนะ แต่ว่าผมดึง 9 นะ ผมชอบเลข 9 งวดที่แล้ว 9 ไม่มาให้นะสูตรมันก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้คุณผู้ชม เป็นสูตรเดิมนะครับ งวดที่แล้ว กับงวดนี้งวดนี้จะเป็น 7 9 1 คือสูตรแรก แล้วก็สูตรที่ 2 ก็จะเป็น 2 3 4 หลักหมื่นบวกหลัก10บน 2 ครั้ง แล้วก็บวก 2 หลักแสน 2 ครั้งหลักพันแล้วก็บวก 1 นะครับ แล้วก็ใน ใน5งวดหลังสุดตั้งแต่งวดที่ออก86งวดนี้ผมให้เข้านะแต่ว่ามันเข้าตัวกลับนะครับ มันเข้าตัวกลับสูตรเป็นสูตรใหม่สูตรเก่านะครับ มันเข้าตัวกลับผมให้68แล้วก็มี63 63นี่ก็ให้เข้านะ แล้วก็มี52 52ก็ให้เข้ามีงวดออก1433เนี่ยสูตร ชุดเดิมไม่มานะครับสูตรชุดเดิมไม่มาหลุด ผมก็เลยเปลี่ยนสูตรโดยที่ตั้งสูตรนี้ไว้นะครับสูตรแรกนี่เป็นสูตรเก่าแล้วก็มาจับใส่ คู่กับสูตรใหม่ซึ่งสูตรนี้เป็นสูตรใหม่ในงวดที่แล้วเนี่ยสูตรนี้เป็นงวดแรกนะครับ นะ เพราะว่าสูตรเก่าสูตรที่2เนี่ยมันเดินเข้าแค่3งวดมาหลุดงวดออก1433งวด1 5136ก็เลยเปลี่ยนมาใช้สูตรนี้แล้วก็เข้าทั้งบนทั้งล่าง วันนี้ก็ยังเป็นสูตรเดิมนะ มันมี4ชุดนะผมใช้สูตรตัดแล้วนะครับมันมีอยู่4ชุดที่ไม่โดนตัดก็คือผมใช้สูตร4ตัวสูตรนี้ ตัด ใช้หลักหมื่น2ครั้งนะครับ บวกเพิ่มอย่างละ2แต้มงวดนี้จะเป็น1357งวดที่แล้ว3กับ5แล้วก็14ก็เข้าที่เลข4ก็จะประมาณนี้สูตรแรก สูตรที่2นี้ก็จะเป็น หลักแสน2ครั้งหลัก10บนนะครับงวดที่แล้ว5กับ6ที่เข้า งวดนี้ก็จะเป็น901งวด14งวดออก69นะครับ แล้วก็อีกสูตรหนึ่งสูตรนี้ ผมใช้3สูตรนะครับ งวดที่แล้ว6มันมีงวด มันมีอีกสูตรหนึ่งที่ผมใช้งวดที่แล้วนะครับแต่ว่าสูตรนั้นมันงวดนี้มัน ไม่มาให้กับโครงสร้างชุดนี้นะครับผมก็เลยทิ้งไปนะ ถ้าเอาสูตรที่ผมใช้ในงวดที่แล้วตัดมันก็จะไม่เหลือสักตัวนะครับเพราะว่าไม่มีในชุดโครงสร้างนี้เลย ผมก็เลยเปลี่ยนลองเปลี่ยนมาใช้สูตรนี้ดูสูตรนี้ดู1 357นะครับหลักหมื่นหลักร้อย3ครั้งบวก1ก็จะได้อยู่ประมาณนี้นะประมาณนี้แหละ อ๋อผมลืมไล่ให้ดูนะ ลืมไล่สถิติให้ดูมัน ในสูตรชุดนี้นะครับมันจะมีงวดหนึ่งนะที่จับคู่ชุดแล้วมันไม่เข้านะครับ คืองวดที่ออก3851มันชนที่เลข8มีงวดนี้งวดเดียวแล้วก็บนล่างก็ตามนี้นะครับผมเขียนบนเขียนล่างงวดที่แล้ว มาทางบนทางล่าง ผมดูแล้วส่วนมากจะเข้าล่างนะเข้าบน1 2 3 3งวดเข้าบนจริงๆนะครับ1 2 3 4 5 6 9งวด เข้าบนแค่3งวดเข้าล่าง เข้าล่าง6งวดนะ ผมมีสูตรเลขเด่นนะผมแกะสูตรเลขเด่นสูตรนี้ผมจะเอาสูตรชุดนี้มาเป็นเลขเด่นนะครับผมดึงให้ตัวเดียว ซึ่งก็คือ งวดนี้จะเป็น9กับ1งวดที่แล้วเป็น1กับ3แต่ว่าเป็นคนละชุดกันกับที่ผมให้ในงวดที่แล้วนะงวดที่แล้วนั้นผมให้9กับ5นะครับในตัวเด่นนะ แต่สูตรนี้ผมแกะมาจาก สูตร3ตัวสูตรแรกนี่แหละนะ แกะมาจากสูตรนี้นะครับมันจะเป็น2ตัวท้ายนี่นะ ที่มันเดินดีนะเดินดี ใช้หลักหมื่น10บน2ครั้งบวก4งวดที่แล้ว1กับ3งวดออก3 3 9กับ1ผมดึงให้ชุดเน้นชุดเต็งตัวเด่นก็จะ อยู่ประมาณนี้นะครับ งวดนี้ผมให้เด่น1กับ9ชุดเน้นจะเป็น1 3 1 4แล้วก็9 3ชุดรองที่ไม่โดนตัดมีตัวนะครับผมเอามาให้ตัวรองนะก็คือ1 2แล้วก็7 2 9 2ตัวกันก็จะประมาณนี้ผมเพิ่ม1 6มาตัวหนึ่งนะ ถ้าใครไม่ชอบชุดกันก็ทิ้งไปได้เลยนะครับก็ลองวัดใจถ้ามาก็มา3ชุดนี้หรือจะ4ชุด เอา1 2ไปด้วยก็ได้เพราะผมชอบ1นะงวดนี้ ชุด3ตัว ก็จะเป็น6 1 4 6 1 3 9 1 3ผมให้ไปที่เลข1ตัวเด่น ใครชอบ9ว่าที่เลข9นะ ใครชอบ1ว่าที่เลข1ผมดึงที่เลข1ให้นะครับจะมาไม่มาอันนี้ก็ อยู่ที่กองสลากลาวเขาละนะ โชคมาวาสนาช่วยนะครับนะ <laughs> มันก็จะถูกเองนะครับถ้าสูตรมันเดินนะคุณผู้ชมก็ว่ากันตรงๆแบบนี้แหละนะครับ ถ้าสูตรมันไปต่อสูตรมันเดินก็โชคดีไปนะ ถ้าสูตรมันไม่มา สูตรดีแค่ไหนมันก็ไม่มานะครับถ้ามันจะไม่มา ลุ้นกันคุณผู้ชม18วันจันทร์นะครับ18พฤศจิกา สองทุ่มครึ่งมาลุ้นกันลาวพัฒนา ผมฝากคำเตือนนิดนึงนะครับ ข้อมูลนี้เป็นแค่การคำนวณหาตัวเลขล่วงหน้าเท่านั้นใช้ดุลพินิจของท่านในการรับชมสนับสนุนให้ซื้อเฉพาะเลขรางวัลที่รัฐบาลออกให้เท่านั้นนะครับ ห้ามนำไปเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภท ถ้าชื่นชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังใจนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม